มีผู้เข้าแข่งขันเราคนหนึ่งนะครับในกลุ่มนี้นะครับ คุณพ่อได้เสียเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วน้องก็ยังตั้งใจ ที่จะทำฝันตัวเอง เพื่อให้คุณพ่อภูมิใจนะครับ นุกครับมาทางนี้หน่อยครับ เราไม่กล้าคุยเรื่องนี้กันก่อนการแข่งขัน ไม่อยากบอกให้กรรมการทราบ เพราะว่าไม่อยากให้มีผลต่อการตัดสินในคะแนนการร้องเพลงนะครับ ผมเฝ้าดูอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ ผมรู้ว่าข้างในน้องแย่มากนะครับ แล้วก็พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในการแข่งขัน
หนูก็จะบอกว่า ตอนแรกหนูจะมาออกรายการนี้ หนูไม่เคยบอกบอกพ่อบอกที่บ้านเลย
ครับ
หนูกะจะเซอร์ไพรส์ถ้าหนูได้เข้ารอบ หนูกะจะไปบอกพ่อทีหลังว่าพ่อหนูได้เข้ารอบลูกทุ่งไอดอลนะ แต่เมื่อคืนหนูก็กลับไปซ้อมเพลงได้ครึ่งเพลง แม่เขาก็โทรมาบอกหนู แม่เรียกพ่อไม่ขยับครับ แล้วเขาลองพลิกตัวพ่อตัวเย็นไปแล้ว ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ทีนี้พ่อหนูพิการ พิการช่วงล่าง เลยไม่มีใครรู้ว่าพ่อหลับไปตอนไหนหรือไปตอนไหนนันนุกหนูก็คิดตั้งแต่เมื่อคืนว่า ถึงหนูกลับไปพ่อหนูก็ไม่ฟื้น หนูเลยบอกพี่ทีมงานว่า หนูแข่งต่อได้ครับ หนูหนูหนูไหวครับ
ถ้าเรามีอะไรอยากจะบอกพ่อ ตอนนี้อยากบอกพ่อว่ายังไงครับ
ที่หนูมารายการเนี้ย หนูก็หวังที่จะเข้ารอบลึกๆ คืออยากได้ตังค์ไปซื้อบ้านสักหลังนั่นแหละ หนูจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านอยู่ พ่อจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเช่า แต่ตอนนี้หนูก็ไม่รู้หนูจะเสียอะไรแล้ว ถึงกรรมการตัดสินอะไรมา หนูหนูไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ
หนูทำได้เท่านี้ครับ
เก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ต้องสู้ต่อไป เพราะว่ายังมีแม่นะครับที่เราต้องดูแลนะครับ ให้เราทำหน้าที่ดูแลครอบครัวแทนพ่อให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมฝันของเราวันนี้ผลคะแนนเนี่ย ถึงแม้ว่าผลจะออกมา จะอยู่ในการแข่งขันหรือต้องออกจากการแข่งขันแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของนุก จำไว้นะ นุกต้องสู้ต่อไป ไม่มีใครไปเป็นกำลังใจให้ตัวเราเป็นกำลังใจให้ตัวเองก็ได้ และวันนี้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วกรรมการทุกท่านเลยครับทีมงานทุกคนครับ
ทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ หลายหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ หรืออยากเห็น อายตายแม่
ผมจะประกาศ ผลคะแนนของกลุ่มนี้แล้วนะครับน้องนุก ได้นั่งเก้าอี้หมายเลข หมายเลขยี่สิบครับ
ผลคะแนนของน้องๆกลุ่มนี้ได้นั่งเพียงแค่สองคนครับ น้องบิ๊กอันดับที่สิบสี่น้องนุกอันดับที่ยี่สิบส่วนน้องติวเตอร์น้องโอเล่น้องกอนตกรอบครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.